เรียบร้อยครับ สุดยอดครับ ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ อ๋อ ใส่ปลาไหม เหลืออีกเว้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบพ้อผมก่อนนะครับ บ่าวนุ อิสานพาทัวร์นะครับ ช่วงเวลาเช้าๆนะครับ เราหาตีปลาค่อมื้อนี้นะครับ บินเดี่ยวนะครับ เลาะตีปลาค่อไปเรื่อยนะครับ ข้างทางนะครับ เอาสิเลาะตีไปเรื่อยนะครับ ข้างทาง บ่รู้ว่าสิไปจบอยู่ไสนะครับ เอาลุยเลย เรียบร้อยครับ สุดยอดครับ แต้มแรกมาแล้ว โอ้ ใส่ปลาไหม สุดยอดนะครับ เอาจนได้นะครับ แต้มแรก ใส่ประมาณ 6-7 ขีดนะครับ สุดยอดนะ ตามล่าครับ หาแต้มที่สองต่อครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับ มาแล้ว ไอ้ มาแล้วครับ แต้มที่สองครับ โอ้ใส่สวยๆอีกแล้วนะครับ ไม่รู้นะครับ ว่าฟุกจะได้แต้มนะครับ แต้มที่สองครับมาแล้ว ใส่สวยอยู่นะครับใส่นี่ เอ้าเก็บลงถัง เรียบร้อยครับ แต้มที่สามนะครับ โอ้ใส่ตัวตู่ไหม แต้มที่สามของเขานะครับ ใส่สวยๆขึ้นมาครับ รุ่นแคน โอ้ของไงเลยวันนี้ รุ่นหาแต้มที่สี่ต่อครับ โอ้หลุดนะครับ น่าเสียดายนะครับปลาคอ หลุดเฉย <laughs> มาแล้วครับ แต้มที่สี่ครับ เต็มปากเต็มคำเหมือนเดิม โอ้โหแต้มที่สี่มาแล้ว สุดยอดครับ ตามล่าครับหาแต้มที่ หาต่อนะครับ เรียบร้อย ตอกแตกๆเดี๋ยวมันก็กิน น่าจะเป็นแต้มที่5นะครับ มาแล้วมีแต่ใส่สวยๆเลยนะครับ ลมก็แห้งนะครับ ขอโทษในเสียงจังหน่อยนะครับลมแห้ง ตามล่าต่อครับหาแต้มที่6ต่อ บ่ติดนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ ใส่สวยครับใส่สวย โอ้หกครับ การเข้าไม้ของเรานี่ แต้มที่6นะครับ ไม้ข้างทางแท้นะครับเบิ่งรถโหลดไล่ครับ เรียบร้อยครับ ไอ้ แต้มที่7ครับ หมายเดิม แต้มที่7นะครับไม้เดิม เรียบร้อยครับ ไป โอ้แต้มที่7นะครับ หลังจากห่างหายไปโดน เพื่อจะได้นะครับตัวนี้ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ตามหาแต้มนี่ สุดยอดครับตามล่าต่อ ว้า ว่าฟุกได้ปลามานะครับใส่ตัวปลา มี บ่เก็ต8 ขีดโลเนี่ยไหม ใส่โลนะครับ โอ้เต็มถังเลยว่ะตัวเดียว <laughs> แน่นอนนะว่า ปลาฟุกบ่
แม่นครับ
โอ้ปลาฟุกฮอดบ้านแล้วนะครับเมื่อยแล้ว แต่เช้าฮอดบ่าย 3นะครับ เซียนฟุกกำลังจะเทปลา เบิ่งครับว่าเฮาได้จักตัวมื้อนี้ โอ้ อ๋อวัดใส่ปลาไหม เหลืออีกบ่นี่ นี่เลย ตัวมันคายออกเลย <laughs> ปลาคอหน่อย มึงใส่ปลานะครับ ใส่ยังไงด้วยนะครับ สุดยอดป่ะล่ะฝีมือบ่าวนุก็บอกผม สุดยอดครับสุดยอด เอาพอๆกันอีพี่หนาครับ พี่นี่อยากบอกอยู่ว่าฮ้อนแดด